วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเกี่ยวกับตัวเครื่องฟอกอากาศของ LG Puricare 360 องศานะครับ ตัวเครื่องฟอกอากาศนี้นะครับ หลังจากที่ ได้รับตัวเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ควรที่จะแกะพลาสติกออกตัวจากตัวไส้กรองก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีการดึงตัวไส้กรองออกมาก็คือต้องเปิด แกะเอาตัวฝาประกบด้านหลังออกนะครับ โดยการใช้มือจับ2ด้านนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็โน้มลงมานะครับ มันจะเป็นแม่เหล็กติดอยู่นะครับ หลังจากแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพบกับตัวไส้กรองด้านในนะครับ ให้ดึงตัวไส้กรองด้านในออกมา แต่อันนี้ก็คือเป็นตัวไส้กรองที่แกะพลาสติกออกไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวสินค้าใหม่เนี่ยจะมีเป็นพลาสติกห่อหุ้มอยู่ให้แกะฉีกออกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ เวลาใส่กลับเข้าไปนะครับ ให้เอาตัวที่เป็นตัวดึงสีดำตรงนี้นะครับ ให้เอาไว้อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็อยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ไม่สอดเข้าไปด้านในนะครับ เพราะว่าจะทำให้การแกะ ทำความสะอาดหรือการเปลี่ยนเนี่ยทำไปได้ยากนะครับ หลังจากที่ใส่กลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ฝาเก็บเข้าไปเหมือนเดิม ตัวฝาเนี่ยจะมีการระบุอยู่นะครับ ว่าชิ้นส่วนตัวนี้เป็นชิ้นส่วนตัวด้านบนหรือด้านล่างนะครับ เพื่อป้องกันการใส่ผิดนะครับ อย่างตัวบนก็จะเขียนอยู่ครับว่าเป็น upper นะครับ หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็คือสามารถพร้อมการใช้งานได้เลยนะครับ ก็มาดูวิธีการใช้งานนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ก็จะมีแถบเมนูอยู่ด้านบนนะครับ ก็เริ่มจากการกดปุ่มเปิดเครื่องก่อนนะครับ เมื่อเปิดเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอก็จะแสดงสถานะการทำงาน ต่างๆนะครับ ก็จะมีเป็น ตัวเลขของค่าฝุ่นละอองนะครับ แล้วก็มีแถบสี แสดงให้เห็นนะครับอย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้เรามาดู ตัวเมนูการใช้งานดูบ้างนะครับ ว่ามีเมนูไหนบ้างนะครับ ดูที่โหมดนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ก็จะมีโหมด Dual นะครับ มีโหมด Single แล้วก็มีโหมด Smart นะครับ แล้วก็มีโหมด Booster นะครับ มีด้วยกันอยู่ 4 โหมดนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำทีละโหมดนะครับ โหมดซิงเกิลนะครับ โหมดซิงเกิลก็คือเฉพาะตัวรุ่นที่เป็นตัว Puricare แบบ double นะครับ ก็คือเป็น 2 ชั้นนะครับ โหมดซิงเกิลก็คือว่าแค่พัดลมตัวชั้นล่าง ตัวเดียวนะครับที่ทำงานนะครับ ตัวข้างบนไม่ได้ทำงาน ตัว booster ไม่ได้ทำงานนะครับ แค่พัดลมตัวด้านล่างอย่างเดียวนะครับ ใช้งานอยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นโหมด Dual นะครับ ก็คือเป็นพัดลม 2 ตัวนะครับ คือถังบนและก็ถังล่างเนี่ยทำการฟอกอากาศนะครับทำงาน 2 พัดลม 2 ตัวนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด booster โหมด booster เนี่ยตัว พัดลม booster ด้านบนเนี่ยก็จะทำการเป็น pop-up เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็หมุนครับหมุนนะครับ เพื่อส่งลมเย็นออกไปนะครับเพื่อส่งตัวอากาศบริสุทธิ์ส่งออกไปนะครับ อันนี้ก็คือตัว booster นะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือเป็นโหมด smart นะครับ ตัวโหมด smart ตัวนี้นะครับ มันจะทำงานตามค่าฝุ่นละอองนะครับ ถ้าเกิดว่าฝุ่นละอองมีค่าเยอะนะครับ เป็นสีแดงนะครับ มันก็จะทำงานเป็น เหมือนโหมด booster นะครับ ก็คือพัดลมทั้ง 2 ตัวด้านบนและด้านล่างทำงานนะครับ แล้ว booster ก็จะ กระเด้งพับขึ้นมา กระเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็พร้อมทำงานนะครับ อันนี้ก็คือทำโหมด smart แต่ถ้าเกิดเมื่อฟอกอากาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณภาพอากาศภายในห้องดีแล้วนะครับ มันก็จะปรับไปเป็นเหมือนเป็นโหมดซิงเกิลนะครับ ก็คือแค่พัดลมตัวเดียวด้านล่างทำงานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโหมด smart คือมันจะเลือกทำงานตามค่าฝุ่นละอองต่างๆ ภายในห้องนะครับ ถัดมามาดูปุ่มถัดมาครับ คือปุ่ม speed พัดลมนะครับ โหมดปุ่ม speed พัดลม จะกดได้เฉพาะในกรณีที่เราตั้งเป็นโหมดอื่นที่ไม่ใช่โหมด smart นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นที่โหมด booster แล้วกันนะครับ โหมด speed ตัวนี้ครับก็คือว่าพัดลม ตัวถังบนและก็ถังล่างเนี่ยนะครับ ก็สามารถปรับได้ว่าเป็นพัดลมให้มันเป็นลมแรงหรือลมเบานะครับ ลมแรงลมปานกลางลมเบานะครับ ส่วนตัวตรงนี้เป็น booster speed นะครับ ปุ่มถัดมาก็คือว่าตัว พัดลม booster ตัวนี้แหละนะครับ ว่าเราจะให้มันทำงานเบาหรือแรงนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นปุ่มสวิงนะครับ ซ้ายขวา มันก็จะสวิงมาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้มันหยุดก็กดซ้ำไปอีกทีหนึ่งมันก็จะหยุดนะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้มันสวิงก็กดซ้ำไปอีกทีหนึ่งมันก็จะสวิงซ้ายสวิงขวานะครับ อีกปุ่มหนึ่งปุ่มถัดมานะครับ ปุ่มคำว่าปุ่ม Indicator ตัวนี้นะครับ จะดูค่าฝุ่นละอองนะครับ โดยปกติแล้วค่าฝุ่นละอองเนี่ยมันจะ default ไว้ที่ PM 10 นะครับ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า PM 2.5 ล่ะ เราก็สามารถกดดูได้ PM 1.0 ล่ะ สามารถดูได้ครับว่าปริมาตรฝุ่น PM 10 2.5 หรือ 1.0 เนี่ยมีค่ากี่ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สามารถกดเลือกได้จากปุ่มนี้นะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็คือเป็นปุ่ม ตั้งเวลาเพื่อในการหยุดนะครับ หรือเป็นปุ่ม Sleep Mode นะครับ ตั้งได้สูงสุด 12 ชั่วโมงนะครับ สมมุติว่าเราจะเปิดในเวลากลางคืนนะครับ ใช้เวลาในการเปิด 10 ชั่วโมง เราก็สามารถตั้งไปเลย 10 ชั่วโมง พอครบ 10 ชั่วโมงมันก็จะหยุดอัตโนมัตินะครับ ตามเวลานะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูปุ่มซ้อนกันบ้างนะครับ ว่ามันจะมีปุ่มซ้อนฟังก์ชันอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกเลยคือปุ่มดับไฟนะครับ จะอยู่ที่ปุ่มโหมดนะครับ โดยการกดที่ปุ่มโหมดค้างไว้ 3 วินาที ไฟจะดับนะครับ ไฟที่ดับเนี่ยคือไฟที่แสดงตัวค่าคุณภาพอากาศนะครับ มันจะมีด้วยกัน 4 เฉดสีใช่ไหมครับ มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดใช้งานในห้องมืดที่มีความมืดเนี่ย แสงตัวนี้สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียวเนี่ย มันก็จะสว่างอยู่ในความมืดด้วย บางคนก็ไม่ชอบแสงมันแยงตา เกิดความรบกวนนะครับ ก็เลยสามารถเลือกปิดได้นะครับ ปุ่มถัดมาก็คือตรงใต้คำว่า Speed เนี่ยเป็นคำว่า Wi-Fi นะครับ ก็คือเป็นการเปิดฟังก์ชัน Wi-Fi อันนี้จะไปใช้คู่กันกับตัวแอปพลิเคชัน Smart ThinQ นะครับ อันนี้ก็คือการเปิด Wi-Fi นะครับ ถัดมาคือการเปิด Ionizer นะครับ คือปล่อยประจุในการฟอกอากาศช่วยฟอกอากาศด้วยนะครับ โดยการกดปุ่มตัว Booster ใน Speed นะครับ กดค้างไว้ 3 วินาที มันก็จะมีสัญลักษณ์ตัว Ionizer โผล่ขึ้นมานะครับ ปุ่มสุดท้ายเลยก็คือเป็นปุ่มล็อกนะครับ หรือเรียกกันว่าเป็นเหมือน Child Lock นะครับ ก็คือว่าป้องกันการกดเล่นนะครับ เมื่อกดปุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะไม่ตอบสนองนะครับ จนกว่าจะมาปลดล็อกนะครับ แล้วลูกแม่กุญแจตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันตรงหน้าปัดนะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ลืมแนะนำไปก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวคุณภาพของกลิ่นนะครับ พวกกลิ่นแก๊สหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ ถ้าภายในห้องมีกลิ่นนะครับ แต่ว่าฝุ่นไม่มีนะครับ แต่ผมเปิดฝุ่นขึ้นมาให้ดูก่อน ฝุ่นไม่มีนะครับ แต่มีกลิ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับ สีเนี่ยก็จะเป็นสีเฉดสีเหมือนกับของฝุ่นเหมือนกัน ถ้าไม่มีฝุ่นเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีกลิ่นนะครับ อย่างเช่นผัดข้าวหรืออะไรอย่างนี้อยู่นะครับ มีกลิ่นอยู่ภายในห้องเนี่ย ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเกิดว่าภายในห้องนี้กลิ่นไม่พึงประสงค์ไม่มีแล้วนะครับ ฝุ่นก็ไม่มีด้วย มันจะเป็นเขียวทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการใช้งานของตัวเครื่องฟอกอากาศ Puricare LG Puricare 360 องศานะครับ ส่วนฟังก์ชันที่จะแนะนำให้ใช้งานนะครับ ก็แนะนำว่าให้เลือกโหมดนะครับเป็น Smart นะครับ เป็น Smart เพราะว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งเป็น Booster ตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยทำงานหนักแล้วก็รวมถึงไส้กรองเนี่ยมันจะตันเร็วขึ้นนะครับทำให้อายุไข การใช้งานของไส้กรองเนี่ยสั้นลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้เป็นโหมดต่ำตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยทำให้เวลาคุณภาพอากาศภายในห้องเนี่ยการฟอกเนี่ยมันจะด้อยลงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ตั้งเป็น smart ดีกว่า ถ้าเกิดมีฝุ่นเยอะค่อยให้มันทำงานมาก ถ้าเกิดว่าฝุ่นน้อยก็ให้มันทำงานน้อยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ขอบคุณมากครับ